การย้อมสีเส้นด้ายหรือเส้นไหมของไทยโบราณในสมัยก่อน จะใช้วัสดุจากธรรมชาติในการย้อม รูปแบบการย้อมแบ่งตามลักษณะได้ดังนี้ การย้อมเย็นหรือการย้อมแบบหมักใช้สีจากพืช ห้อม คราม หมักกับเส้นใยในน้ำที่อุณหภูมิปกติ อาศัยคุณสมบัติของพืชทำปฏิกิริยาทางเคมีให้สีติดเส้นใยตามธรรมชาติ การแช่หมักด้วยน้ำโคลนให้สีของดินซึมเข้าเส้นใยได้สีสวยงามเป็นธรรมชาติ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นการย้อมร้อน โดยการนำเปลือก ราก แก่น ใบ ผลของพืช เช่น ผลมะเกลือ เปลือกมะม่วง หรือจากสัตว์บางชนิดได้แก่ ตัวครั่ง ไปต้มให้คลายสีออกมา แล้วนำเส้นใยหรือผ้าลงต้มย้อม สีที่ได้ก็จะสวยงามตามธรรมชาติ ปราศจากสารเคมี และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการสืบทอดภูมิปัญญามาจนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย